นี่เขาไปอยู่ใต้นี้แล้ว
เออ ยังไม่ออก
ยังไม่ออกติดอยู่ข้างใต้นั่นแหละ
จะอ้าว นี่
ตรงไหน
ไม่มีตัวมัน
ตรงนี้โอ้มีแอบอยู่ตรงนี้ด้วย นี่
ก่อนรับชมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องให้ด้วยนะ
พ่อพาเล่น
นี่นะครับวันที่1ของการเลี้ยงปลาแม่น้ำ จับปลาแม่น้ำมาเลี้ยงในตู้นะ ตอนนี้คือ ปลาเสือพ่นน้ำ ได้หายไป1ตัว แล้วอีกตัวหนึ่งได้รับบาดเจ็บเนาะไม่รู้ว่าเป็นปลา ตัวไหนมาทำร้ายเขานะตัวเนี้ย เนี่ยตัวเนี้ย โดนกัดห้างไปนะเราห้างแม่งๆเห็นไหม เนี่ยแล้วก็ว่ายน้ำไม่สมบูรณ์แล้ว เนี่ย ว่ายน้ำ ไม่แข็งแรงแล้วอะ ตอนจับมายังไม่เป็นไรเลยนะว่ายน้ำปกติ ผ่านไปคืนหนึ่ง โดนโจมตีแล้วไม่รู้ว่าตัวไหนนะเนี่ยพวกอันเนี้ย แต่ที่สังเกตดูน่าจะเป็นหางแดงนะ จะเป็นหางแดงเนี่ย คอยจะไปแบบไปใกล้ๆอ่ะตอนคนไม่อยู่อ่ะ แต่ก็ไม่แน่ใจนะใช่เปล่า ก็อีกตัวหนึ่งนึหายไปไหนไม่รู้ เดี๋ยว เราลองหาดูก่อนนะอาจจะไปขุดอยู่ตามซอกหิน ไหนปันลองดูสิตรงซอกหินมีปะ
ไม่มี
มีปะ
ไม่มี
ข้างล่างอ่ะข้างล่างมีปะ
ข้างล่างก็ไม่มี
ไม่มี เนี่ยดูตรงซอกนี้ มีปะ
ตรงนี้ก็ไม่
ไม่มีอ่ะ
มี
เฮ้ยโดนกินไปแล้ว
อยู่ตรงนี้
ไหน
อยู่ตรงนี้
ไหน มีอ่ะ
นี่
ไหน
ตรงโคนต้นไม้
บนต้นไม้
ไหน
ไหนลองชี้ที่ตรงไหน โอ้นั่นนะ โอ้ตรงนี้ ตายอย่าง มันไปอยู่ตรงนั้นนะ
ไม่รู้ลองเอาออกก่อนไหม
ไปลองเอาด้ามไม้นี่เคลียร์ให้พ่อหน่อยนี่
ดำไหมเครียดเหรอ
เเคลียร์ตัวยังดิ้นอยู่ปะ
ดิ้นไปไหนเหรอ
ไปแล้ว โอ้ยยังไม่ตายยังไม่ตาย ไปแล้วใช่ปะ
ไปแล้วไปแล้วเมื่อกี้นะเห็นพุงไปแล้ว
นี่ครับไปอยู่ใต้นี้แล้ว เห็นไหม นี่ แอบเข้าไปอยู่ใต้นี้แล้ว ใต้หิน
ออกไปแล้วออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
ออกไปแล้ว
ออกไปแล้วไปไหนแล้วอ่ะ โอ้ยอยู่นี่
ตัวที่สาม ตัวที่สามนะ
มีตัวห้างมาด้วยไอ้ ยังไม่ออก
ยังไม่ออกติดอยู่ข้างใต้นั่นแหละ
แต่อ้าว
อันตรายมากเลยช่วง โอ้นี่ไงนี่ไงเห็นไหมเห็นไหม ตัวที่สาม ตัวสามสภาพรอเล่เลย โดนกัดห้าง
ตกลงไปอีกแล้ว
ตกไปแล้ว
อ่ะไปติดต้นไม้อีกแล้ว
แย่เดี๋ยวเราต้องหาวิธีนะ
มันจะหล่น
น่าจะต้องแยกออกอ่ะ
มันจะหล่น
เพราะว่าอยู่ในนี้น่าจะไม่รอดแน่นอน
แยกปลาตะเพียนออก ตัวได้แล้วตุ้มไป
นี่นะครับวิธีการแก้ปัญหาของเราเนาะ จับปลาเสื้อนะ แยกออกมา เลี้ยงต่างหากเอาไว้ก่อนเนาะ ที่อยู่ด้วยกันเนาะไม่รอดแน่นอน แล้วก็ตอนนี้ยังหาไม่เจออีกหนึ่งตัว ได้มาสองตัว อีกตัวน่าจะหลบอยู่ใต้ซอกหินนะ แต่เราต้องไปลองหาดู มีไหม
มีนั่นน่ะลอยขึ้นมาแล้วนะ
ไหน
นู่นนู่นนู่นที่มือนู่นขึ้นข้างบนแล้วนู่นมันน่าจะแอบปลาไอ้เนี้ยตัวใหญ่อะนู่นนู่นขึ้นบนขึ้นมา เนี่ยมันน่าจะแอบปลาตัวใหญ่
แวบ ไปอยู่ตู้นู้นก่อนไปอยู่โลดนู้นก่อน วันที่3นะวันที่3เริ่มให้อาหาร เริ่มให้อาหารแต่ ปลาก็ยังไม่ค่อยกินเนาะ มันเขายังไม่รู้ว่านี่คืออาหารอ่ะ มีใครจะไปให้อาหารปลากับพ่อไหม
เอาไปไหม
เอาไปป่ะให้อาหารปลาป่ะ
ไป
ไปให้อาหารปลากัน เปิดไฟยังเปิดไฟตู้ยัง นี่
ให้อาหารปลากันไหม
นี่สภาพตู้ปลานะ ตู้ปลา จากปลาธรรมชาติ ที่เราจับมาเมื่อสัปดาห์ก่อนนะ ได้ครบ1 สัปดาห์แล้ว ดูอาการปลานะ ที่เขาว่ายอย่างนี้ไม่ใช่อะไรนะ จะกินอาหารแล้ว เลี้ยงได้1สัปดาห์เริ่ม รู้ว่าคนที่เลี้ยงเนี่ยเป็นคนให้อาหารเริ่มมา ตามแล้วนะ พอคนมาเริ่มตามแล้วนะนี่เห็นไหม เห็นไหม เริ่มตามคนแล้ว
ให้เลยไหม
ปลาธรรมชาติก็เลี้ยงได้นะ แต่ว่าเขาจะไม่ค่อยสวยเหมือนปลา ที่เราซื้อปลาสวยงามเนาะ แต่ก็เลี้ยงได้เหมือนกันนะครับ นี่ครับ1สัปดาห์
ฟังให้ตัวนี้
มีปลาเสืออย่างเดียวที่ว่า ไม่รอดนะ
เห็นไหม
น่าจะเป็นจากตัวที่เราจับมามันตัวเล็กเกินไปอ่ะแล้วก็โดน พวกปลาหางแดงเนี่ย โจมตี
ให้เลยไหมอ่ะ
วันแรกเลยนะ
ให้เลยไหม
ให้เลยให้เลยมาให้เลย
เดี๋ยว ไม่ลง กระดาษกระดาษ กระดาษกระดาษ กระดาษ ปลาไม่ต่ออาหารเลย
มันกลัวน้องปังป่ะดูน้องปังไปจ่อป่ะ ปังปังลงมาก็เร็ว
ฟังให้ไปยัง
นั่นไงเข้ามากินแล้วนะนะ เห็นไหม ยุบเอาแล้วนี่ไง
อู้ ตัวสุขขาใหญ่
โอ้โห
อุ้ยยังไหวอ่ะตัวเล็กอ่ะ
ยังไหวแล้ว
ตัวเล็กโคตรไหวเลย
โอ้โห
จกปุ๊บลงมาปั๊บ จกปุ๊บหนีปั๊บ จับจับนี่ไม่ดู
จุบจับ จุบจับ
กิน
โอ้หมดแล้วมั้งเยอะหมดแล้วห่านหมดแล้ว
ก่อน ยัง
อย่างนะแค่น้อยนึง
เลย หน่อยนึง
หน่อยนึง มาปังให้ไหม
ปังให้ไปยัง นี่ ปังตัวนี้
ให้ตัวโน้นให้ตัวโน้นให้ยังตัวโน้นให้ยัง
ให้ไปแล้ว นี่ค่ะ
นี่ให้ในตู้นี้ในตู้ใหญ่นี้ ให้น้องปังหยิบให้หน่อยนึง ให้น้องปังหยิบเอง
นี่ไปแล้ว
หยิบยัง
ตัวนี้ใหม่ อุ้ย
โอ้ กินแล้วกินแล้วปะ
ตัวนี้ให้อีกหน่อย
กินแล้ว
จุบจับ
จุบจับกินยังไงนะกินเสียงไง ปังปังปังกินเสียงไงนะ โอ้จุบจับเลยปะ
จุบจับจุบจับ จุบจับ จุบจับ
<laughs> จุบจับ
ปลา ปลา นี่คือปลาเอ้ยเดี๋ยวนี่ปลากัดด้วย
ปันเอาหั่นมาให้หน่อยเนาะ
ให้มันนะ
นี่ให้ตรงเนี้ยให้ตรงให้ถ่ายดู
ไม่มีใคร นี่ไง แอบ ตักแอบแล้ว ตักแอบแล้ว ปลาเข้าไปซุกในนี้สี่ตัวเลย
เหรอโอ้โห หาชอบเข้าไปอยู่ในนี้ละ
ใช่ แอบ
โอ้นี่
แอบ แอบแอบแอบ
แอบแอบ
แอบ
ทำอะไรนะ
แอบห้าตัวโอ้ย
แอบ แอบไหนแอบไหน แอบไหน
ห้าตัวเลยอ่ะแอบ
แอบตรงไหน
แอบ ตัวนี้
ตรงไหน
แอบแอบไม่มีตัวมา
ตรงนี้โอ้มีแอบอยู่ตรงนี้ด้วย นี
แอบ
่
มีตัวนี้ มีตัวนี้เอาว่า เอาของมีตัวนี้มา ใช่ไหม
ไหนตรงไหนเปียกตรงไหนเปียกเช็ดนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นี่ เป็นไงคนดูแล คนดูแลเป็นไง นี่ตรงนี้ตรงนี้ก็เปียกนี่ตรงนี้
ยังไง
ตรงนี้เปียก เช็ด เกลี้ยงยัง
แล้ว
เกลี้ยงแล้วโอ้เก่ง เก่งปะ เก่ง
โอ้ย
โอ้ห้าล้นห้าล้น โอ้
ใครเอา ปลาโตปลาโต แต่ก็ ตัวใหญ่ ปลา ปลาทู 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 ตัวใหญ่ตุ๊กติ๊ก ติ๊ก ตุ๊กติ๊ก ปลา ตุ๊กติ๊ก ที่เขาจะคืออะไร ไปเร็ว ไปเร็ว ปลาไปเร็ว ปลา ปลา ปลาปลา ไปทองบ้า บ้า ไปแล้ว ไปแล้ว
ทำไร
ปลาปลา เอาไว้ ปลาในทอง ไอ้ มาที่ ปลา น้ำปลาปลา ไปเร็ว ไปเร็วไปเร็วตรงนี้ ครับ
ชวนพี่ไปไหนมาชวนพี่ไปไหนมา ชวนพี่ไปไหนมา
ไป ไป
ไปไหน
ปลา ปลา นี่ ได้ ไปปลา ปลา ปลาปลาปลาไป ปลา ตัวปลา ตัวปลานี่ปลา ปลา เฮ้ยตรงนี้ ปลาไปเสือ ไปเสือปลา ต้นไม้ไปเสือบนน้ำ นะ ไปน้ำ ปลา ปลา เร็วปลาติ